นอนผ่อนพักผ่อนรีสอร์ทน้อยก่อน ไม่ได้นอนทั้งคืน หานอนรีสอร์ท หลับสักพักหนึ่งก่อน จะร้อนไหมเนี่ยบ่ อะไรอ่ะ นั่นแหละไอ้ดอกหญ้าเขียวๆแหลมๆมันอะที่ไม่ค่อยออกหรอกถุงเท้าถุงมือ นี่มันทำโครงเองเหรอเนี่ยเหรอ
อืม
หรือว่าสั่งเขามา
ทำเอง
ทำเองโครงเนี่ย
อืม
เข้าใจทำอะ ทำโครงแล้วมามุงเอาใช่ไหม นี่มันไม่ได้กันฝนนะเนี่ย
สั่งกองแฝกแทบตาย
เนี่ยเหรอ
อืม
กองเองอ่ะ
อืม
เออเข้าใจทำว่ะ
กองแล้วก็ใช้ไอเนี้ย ส้ายางอะ
อืม
ใช้ส้ายางอะไรเล็กๆแบบนั้นอะ
อืม
เออทำเป็นตับ
อืม
มันก็จะม้วน
โค้งได้
โค้งได้ บิดไปทางไหนก็ได้
อ๋อ ใช้สายยางทำตับแฝก
อืม
โอ้คิดดีว่ะ
มันจะได้โค้งได้ไง
โค้งได้
ถ้าเป็นไม้มันจะโค้งไม่ได้ก็ต้องตัดอย่างเดียว
ใครเป็นคนให้ทำใครเป็นคนคิด
น้องชายนี่
เออ หัวมันดีนะ